โอมชานติ วันนี้วันที่ 16 เดือนสิงหาคมปี 2022 เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกจะต้องทำการสาบานที่จะคงอยู่อย่างบริสุทธิ์ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปสไตรอดอาหารหรืออยู่โดยปราศจากน้ำ ให้คงอยู่อย่างบริสุทธิ์แล้วลูกก็จะมาเป็นนายของโลกได้ บาก็บอกเราว่าเราไม่จำเป็นจะต้องอดอาหารหรืออดน้ำ เพียงแต่อยู่อย่างบริสุทธิ์แล้วลูกนั้นก็จะมาเป็นนายของโลกได้ คำถามในเวลานี้ใครคือคนที่ดีที่สุดทั้งหมดในโลกและในหนทางใด คำตอบในเวลานี้คนจนๆนั้นดีที่สุดทั้งหมดในโลก เพราะพ่อได้มาและพบปะกับคนจนๆ คนมั่งคั่งนั้นจะไม่ฟังความรู้นี้ พ่อนั้นคือพระเจ้าของคนจน ท่านนั้นทำให้คนจนนั้นมั่งคั่ง บาบานั้นมาที่จะพบปะกับคนจนๆ เพราะคนจนนั้นเชื่อฟังและก็ทำตามคำสั่งของบาบา สาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรก เพื่อที่จะซึมซับความรู้ให้รักษาหัวใจของลูกให้สะอาด ให้มั่นหมายตัวลูกเองในงานรับใช้ของพ่อด้วยหัวใจที่แท้จริง อย่าได้เคยเหนื่อยล้าในการที่จะทำงานรับใช้ อย่าได้เหนื่อยล้าในการที่จะทำงานรับใช้ จุดที่สองจงทำสัญญานี้ของฉันคือชิปบาผู้เดียวไม่มีใครอื่นใด ให้ละเลิกสับร่างกายและความผิดสัมพันธ์ทางล่างและก็มีทุกความสัมพันธ์อยู่กับผู้เดียว ให้บริจาคทรัพย์ของความรู้ให้กับคนจนๆ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างร่วมมือด้วยสำนึกรู้ในโชคของลูกและผู้ประทานโชค และขณะเดียวกันให้คงอยู่อย่างมีความสุขตลอดเวลาและก็แบ่งปันความสุขนั้น ซ้ำขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ที่ร่วมมือด้วยสำนึกรู้ในโชคของลูกและผู้ประทานโชค และขณะเดียวกันให้คงอยู่อย่างมีความสุขตลอดเวลาและแบ่งปันความสุขนั้น ยุคบรรจบพบกันเป็นยุคแห่งความสุข มันเป็นยุคแห่งความเพลิดเพลิน เพราะฉะนั้นให้คงอยู่อย่างมีความสุขตลอดเวลาแล้วก็แบ่งปันความสุขนี้อย่างต่อเนื่อง ให้จดจำอยู่เสมอว่าโชคของลูกและผู้ประทานโชค ได้พบพ่อแล้วลูกนั้นได้พบทุกสิ่ง สำนึกรู้นี้จะทำให้ลูกเป็นโยคีที่ง่ายดาย ผู้คนในโลกพูดว่าลูกไม่สามารถพบพระเจ้าได้โดยปราศจาก การทำงานหนักใดๆแล้วลูกก็พูด ว่าลูกนั้นได้พบพ่อในขณะที่ลูกนั่งอยู่ที่บ้าน ลูกได้พบอะไรที่ลูกนั้นไม่เคยได้คิดถึงมาก่อนลูกได้พบมหาสมุทรแห่งความสุข อยู่ในความสุข นี่คือโยคะ ที่ง่ายดาย คติพจน์ในวันนี้ผู้ที่ทำทุกๆงานด้วยความสะอาดและในหนทางที่ถูกต้องคือบรามินที่แท้จริงซ้ำผู้ที่ทำทุกๆงานด้วยความสะอาดและในหนทางที่ถูกต้อง คือบรามินที่แท้จริง อัจฉะโอมชาน